สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พาดู พืชผักต้นไม้ที่เราตัดกิ่งปักชำ อยู่ในหม่องนี้แหละ อยู่ในหม่องเนี้ย รวม รวมมิตรนะคะ อันนี้เป็นกิ่งมะนาวที่เราตัดปักชำไว้ เวลาตัดแต่งเนี่ยพวกเนี้ยตัดแต่งเสร็จแล้วก็เอามาปักชำ ทิ่มไว้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง ส่วนนี่เห็นมะเฟืองไหม มะเฟืองปักชำได้โตดีเนี่ยจากกิ่งเขาเล็กๆนะมะเฟืองนะ นะเริ่มโตแล้วนะ เห็นไหมแข็งแรงด้วยเลี้ยงไว้ตรงนี้แหละ เลี้ยงไปไปด้วยกันกับนี่เดี๋ยวไหนอยู่ไหน นี่พุทรานมสด เห็นไหม เลี้ยงไปด้วยกันนะอ่ะเลี้ยงไปกับคุณหน่อยคุณหน่อยก็อยู่ด้วยคุณหน่อย <laughs> คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม นี่เลี้ยงไปด้วยกัน เนี่ยปักกิ่งดูสิ แหม ปักกิ่งตอนที่เขายังตุมๆเนี่ย ออกดอกแล้ว พวกกิ่งต่างๆเนี่ย peanut butter ของน้องหนวดเห็นไหม นี่ก็ตัดกิ่งปักชำ นี่ก็ติดดีนะเดี๋ยวก่อน ยังอยากจะตัดกิ่งน้องหนวดมาปักชำอีก จะตัดแต่งให้เตี้ยๆไงทีนี้เขายังติด ดอกออกผลอยู่ ป๊าป๊าเราก็เก็บกินอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนเสียดายอย่าเพิ่ง ดูดูดูกิ่งนี้ ดูกิ่งนี้ เห็นไหม กิ่งนี้ยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โน้มมาหน่อยดิดูกิ่งนี้เห็นไหม กิ่งยาวนี่น่าตัดปักชำมากเลยเนี่ยดูดู เห็นไหม นี่ ทำไมมันมัวกล้องกล้องมัวมัว นี่ยังติดดอก ติดดอกอีกเยอะ นู่น นี่นั่น โน่นเนนกเข้าคูจุก จุกรูนกมันเฝ้าดูหาชุ่มพัน โทกงคอทำเสียงหวาน ช่างน่ารำคาญนกกระไรใจ โอ้ย ร้องไม่ถูกต้องมีเนื้อนะร้องเพลงคู่พวกเราต้องมีเนื้อนะ ฮะ นู่น เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมัวมัว หวยก็ไม่ถูกโถยไม่งั้นก็คงจะได้ ซื้อใหม่แจกน้องๆนะแจกน้องบีด้วย <laughs> ช่องไม่มีปลูกผัก เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องแป๊บ ดีขึ้นมาหน่อยยังหรือเหมือนเดิม โอ้ยดูดู นะที่ตัดแต่งกิ่งไป ดูดูให้ดูไกลๆดูว่าน้องหนวดสูงไหม ไปดูที่ช่องเดียโชสุอินนะจ๊ะทุกคน ตามไปดูน้องหนวดช่อง เอ่อเพจเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นไปหาซื้อ เอ่อติดต่อซื้อขายได้นะ เนี่ย ไปซื้อมอนไปซื้อบอนสีไปซื้อไม้ด่าง เนี่ย ไปที่เพจได้เลย เพจเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นเพจมัมบะรี่เขาตาเที่ยงนครพนม นะ ไม่อยากถูกโกงนะต้องซื้อที่เนี่ย ไปซื้อน้องปอกับน้องหนวด บอนสีไม้ด่างคุณภาพดีเยี่ยม ไม่ผิดหวัง โอ้โหถ้า ตัดใจจะตัดใจจะตัดหลายรอบแล้วนะยังพอเขาเห็นเขาติดดอก ติดดอกติดลูกมาอีกเยอะแยะมันทำให้ เออเอาไว้ก่อนก็ได้อะไรแบบเนี้ยถ้า เราจะตัด แต่งน้องหนวดนะ เฮ้ยตัดแต่ง พีนัทบัตเตอร์ <laughs> ตัดแต่งน้องหนวด แล้วก็ก็ของน้องหนวดให้มาไง เราจะตัดขนาดนี้เลยนะเห็นนะเราเอาดินมาหมกหมกเอานู่นเอานี่มาถมถมน้องหนวดเลยโตดีเนี่ยเพราะได้ปุ๋ย แล้วทีนี้เราจะตัดประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยตัดอย่างนี้เลยเนี่ยตัดแบบ นี่เลย แล้วเอากิ่งที่ตัดตัดเนี่ยไปทิ่ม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 ไว้หม่องไหนหม่อง ดินเดินตรงไหนเดี๋ยวไปหาหม่องทิ่ม นี่ความคิดของเราคือแบบนี้ไง แน่น่ะหนาวดูดูดูอันนี้ก็มาปักไว้นี่นี่ติดแล้วนะเนี่ยอันนี้พุทรานมสดติดแล้วนะ นี่ก็พุทรานมสด ติดแล้ว น้องเมย์สวัสดีสวัสดีจ้ะน้องเมย์ อ๋อน้องเมย์ใครสนใจซื้อต้นมงต้นไม้ไปที่ช่องเมวดีปลูกผักบนดาดฟ้าได้นะน้องเมย์เขาก็ขายต้นไม้นะคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมก็ขายนะจ๊ะ รู้ไหม น้องบีแม่บีปลูกผักก็ขายนะจ๊ะ นี่ขายกระท่อม ใครสนใจก็ไปติดต่อช่องแม่บีปลูกผัก นะจ๊ะทุกๆคน นี่น้องเมย์อ่ะน้องเมย์นี่ติดง่ายเก่ง <laughs> ตัดแล้วก็ทิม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 ติดดูดิดูอันนี้เดี๋ยวเริ่มติดดอกก็ได้นี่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  นี่เห็นไหม เขาเริ่มติดดอกแล้วนะเนี่ย ใคร ชบาเมเปิล เห็นไหมเห็นไหมชัดไหม เออ เน่เน่เน่ อันนี้คือจะเป็นเมล็ดพันธุ์แต่จริงๆอะตัดกิ่งเหมือนกระเจี๊ยบ นี่นี่นี่ สวยไหม ซูมสิเฮ้ย ซูมซูมซูมเออเออไม่ดื้อไม่ซนเว้ยวันนี้เหมือนกระเจี๊ยบเลยนี่ นี่ ดูสิ แน่ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายง่าย ฮะฮะอะไร นี่มะกรูด มะกรูดต้นนี้รากลงดินแล้วนะ เนี่ยคือ เอามาวางไว้เนี่ยรากลงดิน เออว่าจะไปตัดไอ้ผักแพรวมาปักชำซะหน่อย เดี๋ยวก่อน เนี่ย ตัดกิ่งปักชำได้เลยนะยอดอ่อนๆแบบเนี้ย ตัดแล้วก็ทิ่มไปเลยทิ่มไปด้วยเลยมะกรูด ตรงนี้ว่าจะปล่อย คือปลูกรวมๆกันอย่างเงี้ยเนี่ย ไอ้ที่เห็นแหว่งๆนี่เด็ดไปทอดไปผัด แล้วก็เอาไปปักชำ เนี่ยอร่อยนะเนี่ยไปผัดกับหมูสับอ่ะหมูสับอ่ะ เออหมูสับอ่ะเนี่ยเด็ดยอดไปผัด ถ้ารู้สึกเจ็บใครเจ็บคอมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดนะเอาไปต้มใส่หมูสับใส่เต้าหู้ก็ได้นะ เออ เนี่ยผัดก็อร่อย อันนี้ตัดแล้วก็มาทิ่มไว้ตรงนี้ก็ติด คุณหน่อยนี่ติดง่าย เฮ้ยไม่ใช่คุณหน่อยติดง่ายเนียมหูเสือคุณหน่อยติดง่ายเพราะเป็นพืชอวบน้ำเห็นไหมเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหมเห็นคุณหน่อยป่ะ เอ้ยคุณหน่อยด้เห็นเห็นเนียมหูเสือเขาจะเป็นพืชอวบน้ำนะ นะตัดแล้วก็จิ้มลงไปเลย จิ้มไปเงี้ย อืม กดให้ดินแน่นๆหน่อยนี่เดี๋ยวก็ติด ยิ่ง เราอัดคลิปตอนเย็นนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็ติด เห็นไหม นี่ ติดง่ายจะตายขยายรอบบ้านแล้วอยู่รอบบ้านแล้วคุณหน่อย นี่น้องเมย์ก็อยู่รอบบ้านแล้วน้องเมย์ อันนี้ อันนี้เราตัด ตัด ตัดแต่งเขานะเนี่ย <laughs> นิสัยเวลาตัดแต่งชอบตัดแต่งแบบกุดๆเลย กุดไปเลย อันนี้มะเขือม่วง เนี่ย มะเขือยาวม่วง อันนี้ทำไมเอาไว้ทำพันธุ์ เออเดี๋ยวตัดแต่งเห็นเห็นป่ะกุดเลยกุด <laughs> เป็นคนที่ตัดแต่งให้มันชอบตัดแต่งให้มันกุดๆเลยให้มันแตกใหม่ทำสาวไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ยัง คือถ้าเขามีอาการไม่ค่อยดีชอบตัดอย่างเงี้ยแหละ นี่ส่วนนี้ก็ กระเจี๊ยบเพิ่งจะอัดไปลงช่องไหนวะจำไม่ได้ที่ตัดแต่งทำสาว นี่นี่ต้นเนี้ยต้นเนี้ยเห็นไหม ต้นนี้ที่ตัดแต่งทำสาว ชู้ อันนี้เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะใหม่แล้วนะ เราก็เพาะใหม่ละ แตงกวาเนี่ยมาเร็วแตงกวาไม่มีปลูกผักซะก่อนอาเฮียมาเดินเก็บกินไปเรื่อยคือเขายังไม่ทันโตอ่ะอันนี้หลอดลอดสายตาเฮียเรา อันนี้อันนี้จุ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 เงียบเงียบอันนี้รอดสายตาเฮีย <laughs> นี่บอกยังไม่ทันโตดีเลยเดี๋ยวดูตะมุตามินะเฮียเก็บไปกินแล้ว อาเฮียเราเขาจะค่อนข้างเนี่ยสุขภาพดีเพราะว่า เก็บเดินเก็บกินผักพืชผักต่างๆคือปลอดสารนะ เราปลูกแบบนี้ไง ปลูกแบบอินทรีย์ไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ด แบบทำใช้ น้ำมงน้ำหมักของเราสารพัดน้ำหมักแหละมาลงเน่ คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ งามมาก งามเราเด็ดใบล่างไปกินแล้วนะ นี่โตดีนะชอบแดดยังไงเนี่ยมองนี่โดนแดดนะ เนี่ยสงสัยชอบแดดอะ โตดีแท้โดนแดดเต็มเต็มอ่ะเต็มวันเลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยของแม่บีนี่เราไปตัดเอา เอ่อตัดออกไปแล้วนะหอมแย้แม่บีแล้วเอาไปสลัดสลัดสลัดไปทั่วเลย คือคือตัดมาเสร็จแล้วก็เอาแม่บีไปเออเอาหอมแย้ไปสลัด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  เออขึ้นมาเยอะแยะไปหมดตอนนี้ ดูแว่นแก้วดิ แว่นแก้วเวลาเขาเป็นดอกนี่เห็นไหมเวลาเขาเป็นดอกแบบนี้ เขาร่วงตรงไหนเขาจะเกิด นี่ดูน้องบีดินี่สลัด สลัดน้องบีลงตรงนี้อันนี้ก็ที่เห็นก็คือหอมแย้นะ หอมแย้น้องบีนะ สลัดสลัดอันนี้ตัดแล้วก็ก็จะงอกนะกระเจี๊ยบนี่ อ่าสวัสดีน้องยาช่องเกษตรพาเพลินเป็นไงจ๊ะ อันนี้เราตัดยอดของถั่วนินการไปปักชำถั่วฝักยาว ตัดปักชำได้นะ ทุกคน ถ้าใครตามช่องเราจะรู้ว่าเราเคยตัดถั่วยอดถั่วฝักยาวแบบนี้เนี่ยอันนี้ตัดแล้ว ยอดยอดตัดยอด นี่เห็นไหม เห็นป่ะ อันนี้คือเราตัดไปแล้วแล้วปักชำ ถั่วฝักยาวยอดเขาเนี่ย สามารถตัดปักชำได้เราก็จะได้ถั่วฝักยาวมาอีกนะจ๊ะทุกคน นี่อันนี้ยังไม่เคยอันนี้ยอดอ่อนๆยังไม่เคยนะ ยอดที่แตกแขนงมาตรงนี้ ยังไม่เคย นี่ ตอนนี้พยายามถนอมหัวเข่าไง เราพยายามจะแบบ นานๆจะนั่งปลูกนู่นปลูกนี่ เอ่อย้ายกล้านู่นย้ายกล้าต้นนี้พยายามจะยังไม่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 นั่งอ่ะ ถนอมหัวเข่าก่อน เพราะเรามีงาน ที่จะต้อง ไปเซิร์งอยู่ <laughs> วันที่ยี่สิบหกธันวาคือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะยุคโควิดเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้ามีงงมีงานเราก็จะได้ไปเซิง ไป รำหน้านาค ลูกชายเพื่อนเรา เราจะไปเป็นนางฟ้า เฮ้ยแต่ไม่ใช่เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคือรำหน้านาคไปเป็นนางฟ้า เราชอบรำหน้านาค งานบวชเนี่ย ใครเชิญไปนะถ้าไม่ไกลนะเราไปทั้งนั้นน่ะจริงๆจริงถ้าเราขับรถไหวนะ นี่นี่ดูนี่ อันนี้เป็นอะไรบ้าง เป็น กล้วยเล็บมือนาง นี่ แทงหลอดเก่งมากแทง นี่ เนี่ย แทงหลอดขึ้นมาจะเตรียมเป็นใบอีกแล้วโตดีเนี่ยโตให้โตเลื้อยแข่งอันนี้เป็นต้นต้น ต้นของน้องยา ถั่ว ไม่ใช่ถั่ว ข้าวโพดเหนียวแต้มม่วง แล้วเก็บเกี่ยวเรียบร้อยก็ปล่อยไว้แบบนี้เอามาใช้ประโยชน์ต่อก็ให้ถั่วของน้องยาช่องเกษตรพาเพลินเลื้อยไงจ๊ะเนี่ยเหมือนน้องบีอ่ะ ให้น้องบีเลื้อยต้น ต้น น้องบีแตงกวา <laughs> แตงกวาน้องบีให้เลื้อยเกาะนี่เลยเอาไว้ใช้ประโยชน์ ข้าวโพด หวานเฮียเหลิม นี่เห็นป่ะ เอาไปใช้ประโยชน์ เลื้อยดีนะนี่ น้องบี เลื้อยเก่งไง เก็บกินไปหลายลูกแล้ว อันนี้เคล ไอเฮียก็มาเด็ดใบล่างๆไปกินหมดแล้ว เห็นไหม นี่ ไอเฮียจะมาเด็ดใบล่างๆไปกินตอนต้องคอยคุมนะถ้าเห็นเฮียเด็ดนู่นเด็ดนี่ต้องคอยมาดูเพราะตอนนั้นเฮียก็จะมาเด็ดนี่เนี่ย เด็ดยอดนี่ บอกให้เด็ดใบล่างๆ พวกนี้เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ เห็นไหมเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เราก็จะรอเก็บแขนงเข้ามาปักชำมันนี่ ดูน้องเมย์เดี๋ยวดูน้องเมย์ ดูดู ดูน้องเอน้องเอ เก้าทีละเก้า น้องเอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ ให้มาเราก็เอามาหมกหมกหมกไว้ แล้วนี่ที่เหลือ ดูสิเอามาหมกไว้เหมือนกัน <laughs> นี่ลำไย ทำไมเอาลำไยมาเอ๊ะ เลขมันหายไปไหนเนี่ยวันที่ไหนเนี่ย ที่น้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ให้มาไงให้มากินน่ะ ส่งมาให้เราโหน่ารักมากเลย ใครรักการปลูกไปที่ช่อง เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ เข้าไปจะไปเจอเอแคคตัสด้วย ใครที่ชอบเล่นแคคตัสปลูกแคคตัส ไปที่ช่อง เก้าทีละเก้า ของน้องเอ น้องใหม่ น่ารัก เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้โอ้ คือ เด็ก ยังไงก็อ่อนกว่าเราแหละวะ <laughs> เออยังไงก็อ่อนกว่าเราเยอะอะ นั่นเอง พอเราห้าสิบสี่ สมัยนี้นะอย่างน้องโอนน่ะน้องโอนใจรักเกษตรก็เหมือนกันเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย จริงๆเป็นตัวอย่างที่ดี พามา พาเด็กๆมาทำเกษตรกันให้หมด หาเวลาว่าง ปลูกผักกินเอง ทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรที่มันเกษตรยุคใหม่ มันมีอะไรให้เราแบบ ทดลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นอีกเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม อันนี้ ไวไหม <laughs> ไวไหม ที่ตัดแต่งจนกุดหมดเลยเห็นป่ะ คลิปบางคลิปอัดนานแล้วไงฮะพออัดนานแล้วไง นี่ยังไม่ทันอะไรอะ ปล่อยคลิปนี้ก็อุ้ยทำไมเธอเพิ่งจะตัดแต่งไปทำไมมันไอ้นั่นเร็วจัง คลิปที่ตัดแต่งไปก็อัดไว้นานแล้วอัดจนเนี่ยแตกยอดมาแล้ว ดูมะยมดิ ต้นมะยม ที่ตัดจนกุดเห็นไปยอดอ่อนๆแตกมาแล้วอุ้ยน่ากินจังเนี่ยบำรุงประสาทดีมากเลยเหมาะสำหรับเรามาก เพราะเราเป็นคนที่สมองไม่ค่อยจะดี หลงหลงลืมลืมมันต้องมีคนวัยเราอ่ะ ห้าสิบอัพเนี่ยเวลาไปจอดรถตามชั้น ห้าง ต้อง ถ่ายรูปเก็บไว้นะ ไม่งั้นน่ะโอ้โหมีอยู่วันหนึ่งลืม คิดดูว่าข้อเข่าก็ไม่ค่อยจะดีนะดันลืมที่จอดรถ เดินขึ้นขึ้นลงลงเดินขึ้นขึ้นลงลงหารถตัวเองจนเดินแทบไม่ไหวอ่ะ สมัยที่ลืมลืม ตอนนั้น นี่นี่นี่ อุ้ย ดูสิ โอ้ยน่ากินจังเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาตัดแต่งใบออกอีกนี่ตัดไปแล้วนะเนี่ยตัดไปแล้วนะเนี่ย เขาแตกใหม่พอดีเราไปอัดน้ำหมักไง ไปอัดน้ำหมักเขา เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดใหม่นะ หมอนหมอนเชียงใหม่ อ้าว ลืมปิดปั๊ม อันนี้หวังว่าจะได้กินนะเนี่ย หวังว่าจะได้กิน เราก็เพิ่งอัดไปเหมือนกันนะเนี่ย มันมันมันหวานญี่ปุ่น นี่ วันที่ วันที่ เอามันออกมา เอามันออกมาฮะหัวเล็กๆอ่ะเดี๋ยวจะดูซิรอบนี้ อีกสักสามสี่เดือน ดูซิจะลงหัวให้ไหม รอชม ว่าจะตัดทำปุ๋ยก็ยังพอดียุ่งมากเลย ยุ่งจริงๆ นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวดูนี่ก่อน มะกอกฝรั่ง เห็นไหม อยู่อยู่ไอ้นี่ มะละกออยู่ใต้นี้ งามไหมมะกอกฝรั่ง ที่เราตัดแต่งทำสาวไป จนกุดหมดเลยงาม ดูพี่ติ๊ดก่อน นี่ อัญชันสีขาวพี่ติ๊ด เห็นไหม ของพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกิจ โชคดีถูกหวยพี่ติ๊ดอ่ะโชคดีมากเลยนะ ถูกหวยอ่ะ สองตัว เก่งมาก พี่ติ๊ดถือว่ามีโชค เลขท้ายสองตัวนี่ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่เอามาสะบัดเอาหอมแย้น้องบีมาสะบัดสะบัดในในนี้ ขึ้นมาเต็มเลย หอมแย้นี่ต้องปลูกไว้แล้วก็ต้องขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆแข็งแรงมากเลยเอาไปใส่แทนผักชงผักชีได้ นี่ก็ตัดตัดมันเสียบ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 ไปมันก็ติดหมดอะ เราก็จะมี ไอ้นี่กินผักบุ้งจีนกินตลอดเลย ใส่น้ำหมักไว้ด้วยโตดี มันปูก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆเออผักหวานบ้านนี่เอายอดมะยมมาทิ่มไว้ <laughs> ยอดมาตัดอีต้นนี้แหละอีต้นนี้อีต้นเนี้ย เนี่ย เออ ชอบตัดไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบกินยอดอ่อนๆมะยม นี่ อร่อยจริงๆ <laughs> คนปลูกผักแบบปลอดสารต้องทำใจเรื่องนี้นะจ๊ะทุกคน อืมนี่ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำทิ่มทิ่มติดหลายกิ่ง เนี่ยเอามาตัดทิ่มทิ่มไหมเนี่ย นี่เอามาตัดใหม่เนี่ยผักหวานบ้าน กะว่าแข็งแรงแล้วส่งให้เพื่อนอุ๋ยหน่อย เพื่อนอุ๋ยรอแล้วรอเล่า เพื่อนอุ๋ยสมัยเรียนเทคนิคปทุม เพื่อนเราเอง เขาอยากได้อ๋อพริกขึ้นตรงนี้นี่หว่า เออเราโรยพริกไว้ใช่ เราพริกมาโรยไว้ขึ้นนี่ เอาละ เดี๋ยว ในหม่องนี้ เดี๋ยวก่อนมีพริกขึ้น จะปลูกอะไรดีเนาะเนี่ยเอาน้ำหมักมาสาดไว้เอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่ไว้นะเนี่ย รอก่อน ยาวแล้วไปแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน ทุกช่องให้ความรู้นะ มันซูมมันยังไง เออซูม คนรักการปลูกที่ติดตามเราตอนเนี้ย ยังไม่ได้ทำคลิปใช่ไหมทำช่องเลย ทำช่องอัดคลิปลงแบบรัวๆเลย เหมือนเดิม เรายุยงตะแคงรั่วเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ทำแบบเงียบๆไม่เหนื่อย มีข้อแม้ว่าต้องขยันลงคลิป เดี๋ยวช่องมันลอยตัวเองอ่ะ เหมือนช่องเรา ไม่ต้องทำอะไรมากเลย ลอยตัว มันลงลงไปไม่ต้องไปสนใจอ่ะ ยอดวงยอดวิวไม่ต้องสนใจ <laughs> ลงแบบรัวๆเดี๋ยวถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนั่นถ่ายวันละนี่ชนิดก็ได้ถ่ายนู่นถ่ายนี่วันละชนิดอ่ะเออลงไปแล้วก็เอาลง playlist ไปด้วย คลิปยาวคลิปสั้นลงไปเรื่อยๆ ยังไงอนาคตก็ผ่านกฎอยู่ดี <laughs> ถ้าลงแบบรัวๆคลิปยาวคลิปสั้น นะ ไปละงานเยอะ แค่นี้นะ